ลัคนาราศีกันย์ธันวาคมนี้ เป็นเดือนที่เงินเข้าลัวๆดาวได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์บวกอุดมเกณฑ์ ส่งผลให้รวยไม่ทันตั้งตัว จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้อาจารย์เกรทเทวาจะมาเปิดดวงลัคนาราศีกันย์ในเดือนธันวาคมนี้เลยนะครับเป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จริงนะครับแต่เป็นเดือนที่จึ้งมากปังมากว้าวมากอย่างแน่นอนนะครับ เพราะอาจารย์ได้ทำรูปดวงใหม่นะครับแล้วก็ดูนะครับจะมีเรือนภพบอกเรื่องราวบอกมีราศีกำกับจะได้รู้ไปอยู่ราศีอะไรเป็นสตอรี่แบบไหนนะครับนะและดาวที่เห็นนี่ก็เป็นดาวจรนะครับของเดือนธันวาคมที่จะมีความหมายแบบลึกซึ้งละเอียดให้ทุกท่านได้เข้าใจไปวางแผนชีวิตก็จะบอกว่าเออทำไมถึงรวยทำไมถึงปังอะไรอย่างเงี้ยมีเหตุผลหมดเลยนะครับ และที่สำคัญอาจารย์จะดูให้ครบทั้งการเงินโชคลาภ การงาน ความรักครอบครัวบ้านสุขภาพและ เลขนำโชคท้ายคลิปอีกด้วยนะครับเพราะนั้นเมื่อพร้อมแล้วไปเริ่ม รวยกันได้เลยนะครับมาเลยครับถุงเงินถุงทองครับ ชาวกันครับต้องบอกเลยนะว่าดีอย่างต่อเนื่องครับ ดูสิครับดาวศุกร์ดาวการเงินเราอะครับ ตอนนี้ก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงินราศีตุลครับพบกับดุมพระเห็นไหมอยู่ถึงที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนก็มีเวลาอยู่ก็รีบลุยรีบทำน้ำขึ้นต้องรีบตักนะครับอ่าเสร็จแล้วก็จะย้ายครับย้ายไปอยู่ราศีพิจิกครับเลขหกอ่ะดูสิครับเห็นไหมตามรูปตามกราฟิกได้เลยอยู่ตำแหน่งเนี้ยอยู่ในภพสหัชชะครับ ได้สองตำแหน่งดีๆเลยนะในทางโหราศาสตร์ตำแหน่งแรกก็สุขสามจะเจริญยิ่งยศนาแม้เกิดตระกูลต่ำต้อยยกให้เสมอพงพันธ์ผู้ดีแปลว่าปทุมเกณฑ์เกณฑ์ดอกบัวใครเห็นใครก็รักมีนะเมตตามหานิยม อ่านี่คือข้อแรกนะครับต่อมาดาวศุกร์เป็นสามแก่ลัคนาก็ได้ณละอุดมเกณฑ์ครับเห็นไหมได้สองเด้งเฮงสองต่อได้โชคสองชั้นได้เงินแบบเบิ้ลเบิ้ลก็ได้เห็นไหมยิ่งเราอยู่ในเรือนสัตว์ชาแปลว่าอะไรเราต้องออกไปเดินทางพบปะเจรจาติดต่อโซเชียลออนไลน์เดี๋ยวเงินทองก็ไหลมาเทมาแล้วนะครับ นะอ่าเสร็จแล้วครับพอเข้า วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองธันวาคมครับดาวศุกร์ครับก็จะย้ายเข้าสู่เรือนพันธุก็มีตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงอ่าเห็นไหมก็ได้เป็นใหญ่ก็ได้เงินก้อนใหญ่และดาวศุกร์เป็นสี่แก่ลัคนาก็ได้ตำแหน่งณละอุดมเกณฑ์ต่อเนื่องเห็นไหมแสดงว่าทั้งเดือนเลยนะตั้งแต่ห่วงช่วงเวลาที่ฟังอยู่นี่ยาวไปถึงสิ้นปีเนี่ย ได้อุดมเกณฑ์แปลว่าขยันสู้ลุยลงมือทำมีเกณฑ์ร่ำรวย นะครับเช่นปทุมเกณฑ์เช่น คนช่วยคนดันคนอุ้มนะครับลูกค้าชอบเราเองอ่าพูดนิดเดียวคนก็ซื้อเยอะอ่าคนจ่ายแบบเต็มใจจ่ายแบบไม่ต่อเนี่ยเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นได้ง่ายหรือคนที่เฉยๆเคยคุยแล้วเขาไม่ซื้ออยู่ดีทักมาหาเราอยากจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยอยากสนับสนุนอ่าเห็นไหมแสดงว่าเราต้องสื่อสารต้องโพสต์ต้องออนไลน์ต้องโซเชียลต้องปฏิดปะต่อต้องโทรคุยกันบ้างนะครับ อันนี้ยิ่งดีนะครับหรือบางทีนะครับได้อุดมเกณฑ์ก็คืออะไรครับ ก็ตีความให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นก็คือ คนที่เขาซื้อแล้วอยู่ดีกลับมาซื้ออีกแล้วซื้อก้อนใหญ่ ลูกค้าเก่าไปแนะนำลูกค้าใหม่มีการบอกต่อมีการซื้อซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำจนยันสิ้นปีกันไปเลยนะครับโอ้โหได้กำไรลงทุนเทรดเดอร์อะไรเงี้ยลงทุนแล้วมันได้ตังค์เพิ่มนะช่วงนี้ดาวการเงินดีมาก เพราะนั้นรีบลงทุนเก็งกำไร นะครับทำได้เลยอ่าแล้วจะมีจังหวะด้วยเช่นอ่าถ้าหลังยี่สิบสองธันวาคมใครเป็นนักลงทุนใช่ไหมก็ลงทุนเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินดิก็ดาวไปอยู่ตรงนั้นน่ะพบพันธุอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าก่อนล่ะเช่นตั้งแต่ยี่สิบแปดถึงยี่สิบสองธันวาคม ก็ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะไปถึงยี่สิบสองธันวาคมก็ดาวศุกร์อยู่เรือนสหัชชะลงทุนเกี่ยวกับอสังหาการสื่อสาร โลจิสติกอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะสหัชชะแปลว่าเดินทางสื่อสารโทรคมนาคมอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยอ่าเห็นไหมนี่ก็ได้หมดเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเป็นจังหวะที่รายได้ดีขึ้นอย่างชัดเจนลงทุนแล้วแล้วและได้ผลกำไรผูกสัมพันธ์ผูกมิตรอ่าไป take contact connection ได้อีก พูดเป็นเห็นทางรวยอีกโอ้โหมีคนหยิบยื่นโอกาสแบบไม่คาดคิดได้อีกเงินเข้ามาแบบไม่ต้องเหนื่อยก็ได้อีกโอ้โห เรียกว่า รวยด้วยบุญรวยด้วยคนอุ้มรวยด้วยพลังความสามารถนะครับ เขาเรียกเนี่ยแหละจึงเป็นที่มาของคำว่ารวยแบบไม่ทันตั้งตัวครับ เหมือนสวรรค์เปิดทางให้คุณโดยตรงเลยเห็นไหมก็ยินดีด้วยนะครับและยังไม่จบในเรื่องการเงินเนี่ยดาวศุกร์เราเห็นไหมไม่ได้อยู่ดวงเดียวนะไม่ได้ปทุมเกณฑ์ดวงเกณฑ์ดวงเดียวอยู่ร่วมกับดาวพุธดาวประจำตัวและดาวการงานแปลว่าเงินก็เกิดจากงานเกิดจากคำพูด เจรจาปากตัวแทนในหน้าคนกลางได้หมดพูดเป็นเห็นทางรวยแล้วดาวพุธอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ได้คู่ธาตุน้ำอีกได้อสีตีธาตุในทางโหราศาสตร์อีกก็ เสริมกันเข้าไปอีก หรือช่วงนี้ก็ซื้อน้ำไปให้ลูกค้าอะไรเงี้ยคุยเกี่ยวกับน้ำน้ำนัดคุยริมน้ำเห็นไหมได้เลยนะอันนี้จะเด่นจนถึงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองธันวาคมเลยเห็นไหมแล้วเสร็จแล้วดาวศุกร์ถึงจะไปอยู่กับดาวอาทิตย์ได้เทวีโชคอยู่กับดาวอังคารอันนี้ก็ไม่พ้นเหมือนกันนะศุกร์เจออังคารคืออะไรศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเห็นไหมเพราะแล้วดวงนี้ปากหวานเจรจาดีนะรวยทั้งเดือนครับอันนี้ก็ต้องพูดอย่างนี้เลยนะ แต่ประเด็นก็จะมีอย่างนี้ครับเพราะว่าที่ทายเนี่ยต้องยอมรับกันก่อนนะนี่เป็นดาวจรนะเราไม่รู้ว่าดาวตั้งรับของท่านเป็นอย่างไรเพราะบางคนก็จะมีอย่างนี้นะครับก็คือว่า มีดาวศุกร์ใช่ไหมแต่มีดาวเสาร์ตั้งรับอยู่ตรงราศีพิจิกอย่างเงี้ยหรือราศีธนูอย่างเงี้ยเออมันก็ยังไม่ได้ง่ายไงก็ยังจะมีปัญหาก็ได้หรือมีดาวมฤตยูตั้งรับอย่างเงี้ยมันก็ดูแปลกๆไปนิดนึงเห็นไหม หรือราหูตั้งรับอย่างเงี้ยเห็นไหมแต่ถ้ามีดาวอะไรพุธตั้งรับดาวอังคารตั้งรับดาวอาทิตย์ตั้งรับอย่างเงี้ยนะหรือพระจันทร์ตั้งรับก็ยังดูดีหรือพระฤหัสอีกนะคู่ทรัพย์คู่โชคกันไปเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าจะดูแม่นยำเนี่ยจะต้องดูดาวเกิดบวกกับดาวจรที่มากระทบกันเนี่ย จะเห็นภาพแต่เอาเหอะผมถ่ายภาพรวมไปแล้วว่ามีสิทธิ์จะได้มากมีสิทธิ์จะได้เยอะถ้าลงมือทำถ้าเดินทางพบปะเจรจาติดต่อหรือช่วงหลังยี่สิบสองไปแล้วไปทำอะไรเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์เช่นเป็นคนขายบ้านขายรถเป็นนายหน้าอสังหาอยู่แล้วก็จะดีอะไรอย่างเงี้ย นะครับแหมเพราะนั้นมุมดาวในเรื่องการเงิน ยินดีด้วยนะได้มีเงินไปฉลองเขาดาวปีใหม่อย่างแน่นอนนะครับชาวกันและอย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมจะมีทำคลิปปีใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยกดกระดิ่งด้วยเลยนะจะได้แจ้งเตือนขึ้นไปอ่าจะได้มาฟังว่าปีหน้าจะเป็นเช่นไรนะครับเห็นไหมนี่คือเรื่องเงินเงินทองทองเห็นไหมโอ้โหปังสุดๆนั้นก็ยินดีด้วยนะครับ เนี่ยต่อมาถ้าพูดในเรื่องของโชคลาภครับ โชคลาภก็ดูแล้วเนี่ย พอดาวการเงินเราเด่นเห็นไหมก็จะตีความถึงโชคลาภก็ได้ว่าเออเฮ้ยก็จะมีโชคลาภนะได้จากเพื่อนฝูงนะได้จากตัวเราเองก็ได้เพราะดาวพุธ ก็ไปอยู่ร่วมกับดาวการเงินเป็นคู่มิตรกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือได้เลขจากเพื่อน อ่าช่วงช่วงแรกช่วงหลังยี่สิบสองธันวาไปแล้วนี่เลขบ้านเลขรถออกครับดูสิครับดาวการเงินไปอยู่ในเรือนพันธุเห็นไหมแปลว่าบ้านรถเห็นไหมเลขบ้านเลขรถแล้วมีดาวอาทิตย์ก็เป็นเทวีโชคอีก ก็ไปอยู่ในเรือนบ้านรถที่ดินแปลว่าซื้อกับผู้หญิงนี่เทวีให้โชคนี่ก็ได้เหมือนกันนะแล้วเดี๋ยวผมจบคลิปนี้รายเดือนครบสิบสองราศีต้นต้นเดือนธันวาก็จะมีคลิปโชคลาภรายวันน่ะโอ้โหมีแต่คนรออยากได้อะไรเงี้ยก็ทำให้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เอาวันตามที่ผมบอกไปเลยเพราะโชคลาภรายวันคือดูดาวจันทร์ไงถ้าดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งที่โดดเด่นเนี่ย คุณมีสิทธิ์มีโชคมีลาภทำอะไรช่วงนั้นนัดลูกค้านัดคุยได้ก็เดี๋ยวติดตามกันอีกทีหนึ่งใช่ไหมเพราะนั้นพูดให้เป็นขวัญกำลังใจก่อนว่าเฮ้ยดวงนี้การเงินดีนั้นไปคุยไปเจรจาไปติดต่อนะครับมันจะเคลียร์กันได้หรือมันจะได้มากขึ้นรวยขึ้น เออนะเพราะฉะนั้นอย่าขี้เกียจนะครับคงต้องต้องทำงานไปจนถึงสิ้นปีกันไปเลยดูแล้วดีไงก็จะให้ทำถ้าไม่ดีก็จะบอกเออพักๆเถอะไปเริ่มใหม่ปีหน้าแต่นี้ผมว่าลุยได้เลยนะครับเพราะนั้นยินดีด้วยนะมันเรื่องเงินนี่โดดเด่นมากนะรัวแบบไม่ทันตั้งตัวครับชาวกันยินดีด้วยอ่าใครฟังแล้วชอบหรืออยากคอมเมนต์อะไรส่งคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอ่านทุกตัวเลยนะครับ ต่อมาเรื่องการงานบ้างอ่ะมาดูการงานการงานเนี่ยหลักๆคือดาวพุธก่อนเลยภพกัมมะเห็นไหมมิถุนเลขสี่เห็นไหมภาพกราฟิกมาเห็นชัดขึ้นเลขสี่เนี่ย นะครับเดี๋ยวหลังวันตอนนี้อยู่ในเรือนการเงิน นะครับอยู่ถึงวันที่เจ็ดธันวาคมเลยนะแปลว่าช่วงห้วงเวลาเนี้ยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะถึงวันที่เจ็ดธันวารีบรีบรีบลุยรีบทำเลยครับพูดแล้วอย่าช้าอ่าไม่ใช่รอไม่ได้ต้องรีบทำเสร็จแล้วเจ็ดธันวาเนี่ย ดาวพุธจะไปอยู่ในเรือนสหัชชะได้นาละอุดมเกณฑ์การงานได้อุดมเกณฑ์ก็งานใหญ่ลูกค้ารายใหญ่นะแต่ต้องออกไปพบปะเจรจาติดต่อพูดคุยโซเชียลออนไลน์โอ้โหใครทำสายคอนเทนต์สายออนไลน์นี่ปังสุดๆอย่างแน่นอนมีคน เห็นเยอะ engage เยอะ อ่าแล้วก็กลายมาเป็นลูกค้ากลายเป็นทรัพย์สินกลายเป็นเงินเป็นทองก็ได้หรือทำงานอะไรก็ตามเนี่ยช่วงนี้จะจะได้สื่อสารได้ติดต่อมากขึ้นอย่าอยู่กับที่แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าดาวพุธเนี่ยไปอยู่บ้านดาวอังคารราศีพิจิกเนี่ยเพราะนั้นมันจะมีอุปสรรคบ้างมีทะเลาะงองแงงกันบ้างก็ให้เข้าใจหรือต้องพูดดีๆไว้ก่อนพูดเป็นเห็นทางรวยถ้าพูดไม่ดีก็ปากมีสีก็ทะเลาะก็จะเสียการเสียงานนะครับ ข้อแรกอ่าต่อมาวันที่ยี่สิบหกธันวาจังหวะที่สองดาวพุธก็ได้อุดมเกณฑ์เหมือนกันแต่ไปอยู่ในภพพันธุและงานแล้วมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินมากขึ้นก็ได้นะครับอ่านี่ก็ถ่ายไว้ก่อนส่วนต่อมาดาวพฤหัสบดีครับ ย้ายวันที่ยี่สิบสามธันวาครับ ย้ายกลับมา อยู่ในเรือนการงานเห็นไหมก็ส่งผลให้เรื่องการเรื่องงานเนี่ย ยังจะมีโครงการไปต่อได้ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมาเมตตาอุปถัมภ์ สนับสนุนส่งเสริมถึงแม้ดาวจะเดินถอยหลังก็แปลว่าอะไรต้องพูดหลายรอบคุยหลายรอบหน่อยถึงจะสำเร็จก็ไปทำสิครับ ไม่ใช่ว่ารอบเดียวจะสำเร็จได้เลยนะ หรืองานเก่าๆลูกค้าเก่าๆลูกหนี้เก่าๆสินค้าเก่าๆบ้างก็ได้ปัดฝุ่นไงช่วงนี้ปลายปีอ่าลดกระหน่ำครั้งยิ่งใหญ่ summer sale winter sale อะไรอย่างเงี้ย อ่าพอบอกลดไปคนก็กลับมาซื้อจัดโปรโมชั่นจัดอีเวนต์สิครับเห็นไหมดาวพักองศาต้องกระตุ้นต้อง motivate พักไปว่าถ้าไปเรื่อยๆเนี่ยจะไปช้าแต่ถ้าพักแล้วมี motivate มีกระตุ้นปุ๊บมันก็ตื่นตัวก็ยอดก็มานี่แค่นี้ไม่ต้องไปกลัวเลยนะว่าดาวพักแล้วจะไม่ดีนะครับเพราะว่าพักอยู่ในเรือนที่ดีๆกับเรานะเห็นไหมแล้วดาวการเงินก็ยัง support ดวงเราอยู่โอ้โหไปได้อย่างแน่นอน นะครับไม่ต้อง เป็นกังวล อ่าเพราะฉะนั้นการงานก็ดูแล้วจะ รุ่งเรืองนะอ่าแล้วคุณผู้หญิงท่านนี้ก็มาดูดวงกับผมก็พูดว่าดูนานดูละเอียดแม่นมาก เหมือนเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจอ่ะอันนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมเนาะเราทายดาวจรเราก็ทายประมาณนี้แหละแต่ถ้าดาวตอนเกิดเนี่ยผมจะบอกเลยว่างานที่เหมาะกับคุณเนี่ยคืองานอะไรดาวอะไรเด่นก็ต้องยึดดาวนั้นแล้วจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้รวดเร็วไม่ต้องไปลองผิด ลองถูกอะไรให้มากมายบางคนต้องเป็นงานต่างประเทศบางคนต้องเป็นงานแบบประเภทเจรจาหรือบางคนต้องเป็นงานสายวิชาการสายสอนสายครูบาอาจารย์บางคนสาย service เห็นไหมบางคนสายไอทีอะไรอย่างเงี้ยนี่ล่าสุดก็มาดูกัน อยู่ลัคนากันเนี่ยก็หวังว่าจะได้ฟังด้วยนะครับ ก็คือโอ้โหเห็นเลยอยู่ลัคนากันแต่ดาวราหูเด่นมากอย่างเงี้ยแล้วก็เก่งด้าน ไอ ที อยู่แล้วอย่างเงี้ยก็บอกเลยไปสาย ไอ ที ซอฟต์แวร์ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ ได้หมดเห็นไหมแล้วเนี่ยมันจะต้องดูกันอย่างนี้เลยนะดาวตอนเกิดอะจะบอกได้นะว่าดาวตอนเกิดจะบอกได้ว่าคุณเหมาะกับงานอะไรหรือเป็นนายตัวเองหรือเป็นลูกน้องหรือเป็นลูกจ้างอะไรประมาณนี้หรือทำเกี่ยวกับครอบครัวหรือทำเองหรือทำเป็นจ็อบๆหรือทำเป็นโครงการระยะยาวเนี่ยบอกกันครบเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้แบบนี้นะจองมาได้เลยนะแอดไลน์ แอดไซเกตจะบอกว่าเดี๋ยวจะบอกเรื่องงานในชีวิตของคุณแบบละเอียดเลยนะครับ อ่ะต่อมางานไปแล้วก็ต้องเป็นเรื่องหัวใจเรื่องความรัก ความรักก็ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเชื่อมั่นหลายคนมากเลยว่าช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาเนี่ย แล้วไม่มีดาวเสียๆมาตั้งรับนะเช่นไม่มีดาวเสาร์มฤตยู ดาวราหูอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหมีสิทธิ์เนี่ยจะได้แบบ เปนำเปชำหรือคู่ให้โชคให้ลาภผมมีเคสหนึ่งได้บ้านครับแฟนซื้อบ้านให้เป็นไงแล้วตอนนั้นแล้วดวงเกิดเขาก็ดูดาวพฤหัสเขาอยู่ลาภะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมเพราะฉะนั้น ก็ต้องบอกว่าดาวพฤหัสก็จะอยู่เนี่ยถึงยี่สิบสามธันวาเพราะฉะนั้นคู่ครองคนรักก็จะดีเกื้อกูลต่อใจ เปเราเนี่ยถึงยี่สิบสามธันวาหลังจากนั้นก็จะเบาลงไปแล้วเพราะเขาไปอยู่ในเรือนกัมมะแล้วก็เป็นปุปุปะปะแล้วก็เดินถอยหลัง นะครับก็แปลว่าอ่าช่วงหลังยี่สิบสามก็เบาลงไปหน่อยหรือคู่ก็จะมีงานเยอะขึ้นอ่าแล้วก็ต้องดูแลคู่มากขึ้นแล้วคู่ดาวพักองศาก็แปลว่าอาจจะป่วยอาจจะเจ็บ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลคู่ด้วยนะถ้าเขาป่วยเจ็บก็ service กันหน่อย หรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยช่วงหลังยี่สิบสามธันวาเจอจากการทำงานไปเลยนี่ก็ได้เหมือนกันนะ นี่คือเรื่องงานแต่ผมว่าดูดีนะเพราะอะไรรู้ไหมหลังยี่สิบสามธันวาดาวคู่ใช่ไหมไปเล็งกับดาวอาทิตย์ เป็นคู่มิตรกันโอ้โหนี่เจอกันพอดีเลย ก็ได้คนดีๆเข้ามาเจอดาวอังคารเป็นคู่สมพลเจอดาวศุกร์เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคก็ยังเปต่อได้เหมือนกันนะเออเพราะนั้นดีครับเรื่องความรักนี่ผมไม่มีมุมทายเสียเลยนะ มากน้อยขึ้นอยู่กับดาวพฤหัสตอนเกิดของท่านอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาครับดาวพฤหัสเหมือนกันครับเจ้าเรือนพันธุเลขห้าราศีธนู เห็นไหมก็ไปอยู่ลาภะเลขบ้านเลขรถคงออกมาเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือคนที่บ้านดีกับเรามากอ่าแต่ว่าพอเป็นถอยหลังเข้าเรือนกรรมะอ่าเพราะนั้นก็ต้อง เกี่ยวกับงานแล้วนะสิเห็นไหม บางคนก็ขายบ้านขายรถขายที่ดินอะไรเงี้ยหรือคนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะครับต้องดูแลเพราะเดินถอยหลังอยู่วิปริตอยู่รีโทเกตอยู่นะครับแต่ก็มีดาวไปกระจุกอยู่ในเรือนพันธุเยอะเหมือนกันนะแสดงว่าจะไปจัดปาร์ตี้เลี้ยงฉลองพาที่บ้านไปกินไปเที่ยวนี่ก็ได้หมดเหมือนกันดาวศุกร์ดาวอังคารก็สื่อสารเดินทางหรือพาที่บ้านไปต่างประเทศเพราะดาวอังคารมาจากเรือนมรณะด้วยแปลว่าต่างแดนต่างประเทศก็ได้ดาวอาทิตย์อีกมาจากเรือนวินาศได้เทวีโชคอ่าแสดงว่าไปไกลแล้วดีเพราะนั้นถ้ามีเกณฑ์นะครับช่วง ช่วงปลายปีต้นปีมกราอะไรเงี้ยเออมีเพนพาที่บ้านไปเที่ยวไป ทำบุญไปอะไรได้หมดเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องเรื่องดีๆแล้วกันเนาะเพราะนั้นอันนี้ก็ดูแล้วไปได้ไปได้อยู่นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร มากมายนะ อ่ะต่อมาครับ เป็นเรื่องครอบครัวสุขภาพบ้าง สุขภาพเราเนี่ย คือดาวพุธดาวพุธตัวนี้เดินหน้าแล้วเห็นไหมก็อยู่ในเดือนสัจจะก็เดินทางบ่อยขึ้นเจรจามากขึ้นแต่จะมีช่วงหนึ่งก็คือหลังยี่สิบหกธันวาแหละดาวพุธได้ตำแหน่งปะเกษตรและได้นาละอุดมเกณฑ์แต่เอาปะก่อนก็คือป่วยเจ็บเป็นไข้แล้วช่วงนี้อากาศหนาวอากาศเย็นก็ได้หรือบางทีตอนปลายเดือนธันวายี่สิบหกธันวาอากาศกลับมาหนาวอีกรอบหนึ่งก็ป่วยเจ็บได้เพราะนั้นก็ต้องดูแลหน่อยช่วงปลายปีหรือสิ้นเดือนธันวาอะไรแบบนี้นะครับ นะเพราะนั้น หลักๆนะส่วนเสาร์ก็ราหูอยู่เรือนอริก็จะทายเรื่องสุขภาพก็ได้เพราะนั้นสุขภาพก็เป็นอะไรที่ชาวลัคนาราศีกันย์ต้องดูแลด้วยนะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยอ่าต่อมาครับใครฟังตรงนี้เอ๊ะฉันจะดูดวงดีไหมถ้ามีคำถามแบบนี้หรือปีหน้าจะเป็นเช่นไรเนี่ยอาจารย์เกตเทวามีคำตอบและท่านที่ดูมาแล้วก็รีวิวให้ตามนี้ครับอาจารย์เกตเทวาดูดวงได้แม่นมากพูดจาดีสบายใจสุดๆถึงแม้บางช่วงดวงไม่ดีก็ให้คำแนะนำแบบเข้าใจง่าย คุยสนุกมีพลังบวกคุยกับอาจารย์ทีไรเหมือนได้ทั้งกำลังกายและกำลังใจสบายใจมากอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม อันที่สองครับดูไปแล้วเหมือนกันละเอียดมากไม่เร่งไม่รีบให้สีนำโชคเลขนำโชคบอกละเอียดยิบแบบไม่กักดูทุกปีสุดยอดมากค่ะเพราะนั้นอยากได้แบบนี้ไม่ยากครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าแล้วก็จองมาได้เลยนะครับนะคนเก่าคนใหม่คนเก่าก็มาดูของปีหน้าคนใหม่ก็มาดูปีหน้าแล้วดูพื้นดวงไปด้วยเลยเห็นไหมดูกันครบดูกันละเอียดคิวไม่นานครับ full time แล้วบอกเลยแป๊บเดียวได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เลขนำโชคไปเลยครับห้าหนึ่งศูนย์สองครับอ่านำโชคของชาวกันนะฮะขอให้กันเฮงๆรวยๆนะครับ อ่าแล้วมาถึงตรงนี้นะใครอยากเรียนโหราศาสตร์ไทยงานดีเงินดีมีเวลาทักมาคุยกันได้นะครับก็ add ไลน์มานะครับบอกสนใจเรียนนะ ออฟไลน์ออนไลน์ได้หมดออกงานอีเวนต์ก็ได้นะครับปลายปีเผื่อบางท่านจะจัดงานเลี้ยงงานประชุมงานสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยหรือเรียกลูกค้าอย่างผมไปออกอีซูซุก็โอ้โหลูกค้าใครซื้อรถได้ดูดวงฟรีอย่างเงี้ยแล้วพูดบนเวทีได้อีกได้หมดเลยนะครับ ก็ไปช่วยให้ท่านปังขึ้นรวยขึ้นนั่นเองนะ อ่าและสุดท้ายครับก็ดูดวงกับอาจารย์คิดว่ารู้สึกดีมากๆทำนายละเอียดทุกเหตุการณ์ดวงดาวตั้งแต่ตอนเกิดจนถึงอนาคต นะเราดูตั้งแต่เกิดเลยนะทางที่จะร่ำรวยบอกวันฤกษ์ดีหรือวันควรเลี่ยงครบถ้วนให้ข้อควรระวังและบอกสีตัวเลขมงคลมองว่าคุ้มค่าเกินราคาไปมากย้ำคำนี้คุ้มค่าเกินราคาไปมากได้ทั้งความบันเทิงได้ทั้งข้อคิดที่ดีแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นใครอยากได้แบบนี้นะครับ จองมาได้เลยครับ แอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวห้าค่าครูเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท เพียงเท่านั้นใครพร้อมใครไม่ติด มาดูเจาะลึกกันเลยนะ อ่าหรือไปฟังต่อให้จบจะมีบอกว่า ดูลึกดูละเอียดได้มากแค่ไหนนะครับ แล้วก็ยังมีภาพรูปดวงด้วย มีติดตัวไว้ได้อย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบสามร้อยหกสิบองศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับอ่าก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิดสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีกแปดช่องครับแล้วก็เลิกเกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาเลิกอีกเก้าเลิกครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับแอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ อ่าท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดูอ่ะ จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ แล้วอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
อ่าและตอนนี้ครับ จับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าพิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด
ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้และรอดก่อนครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา